สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ TomahawK Channel นะครับ อยู่กับโหมดของ MOA 5v5 นะครับ สำหรับตัวที่ผมจะหยิบนำมาแนะนำวิธีการไต่ rank วันนี้ก็เป็นตัวของ hayate นะครับ เป็นตัวอีกตัวหนึ่งที่เรียกได้ว่าอยู่ rank สูงสุดของ carry เลยแหละ เพราะว่ามันเป็นตัว top tier นะครับสำหรับตัวนี้เพราะว่าอะไรมันเป็นตัวที่เอาตัวรอดได้ damage มีนะครับ แล้วก็ไล่ใครได้หมดทั้งทีมนะครับ โอเคสำหรับวันนี้นะครับ ตัว ผมเอามาเล่นเล่นปกตินะครับ ทีนี้เพื่อนๆเวลาที่เราเห็นเขาแข่งขันนะครับเพื่อนๆเขาจะเอา พวก carry มาไว้เลนของมังกรเล็กนะครับ เพราะอะไรเพราะว่าบางทีแล้วก็ให้พวกป่ามาเติมปั๊บเวลาเราตีตัวของมังกรเล็กอ่ะมันจะได้ buff แล้วก็เงินให้กับทั้งทุกคนที่มาอยู่ในวงนะครับ โกก็ราวๆ50โกนะครับ แล้วก็ ฮิวเลือดด้วยอันนี้มันก็คือข้อดีแหละ รอบนี้ผมเจอตัวของยอนนะ ถามว่า เราอาจจะแพ้เขาในเรื่องของระยะต้นเกม แต่ว่าพอ late game มาเราอิสระกว่านะครับ นี่ต้องระวังจังหวะนี้ต้องรีบตีใช่ปะนี่ บางทีถ้าแบบเพื่อนเห็นเพื่อนรีบมาเติมปั๊บก็โอเคนะ แต่ว่ามันก็มีความเสี่ยงนะเห็นปะ โอ้โหผมโดนเลือดไปเกือบหมดหลอดเนี่ย นี่เราต้องระวังตัวของยอนนะยอนปรับ skill ใหม่ปรับสมดุล skill ใหม่มันเล่นง่ายขึ้นนะครับ เพราะว่ามันมี skill 2จากปกติ skill 2กับ skill ulti เขาสลับกันนะ แล้ว skill 2เวลาที่เขาใช้มันสามารถผลักไปด้านหลังได้ไง จริงๆ ถ้า late จริงๆอ่ะ ฮายาเตะจะสู้ยอนไม่ได้ เพราะว่ายอนมันระยะไกลกว่า ถ้าเขาแบบมีโรมมิ่งที่แข็งแกร่งแล้วก็ยืนโซนพื้นที่ให้ดีๆนะครับ แต่ถ้าเราโอเค แต่ถ้าเราแบบเล่นแบบพลิ้วๆกว่าเนี่ยเราก็ได้เปรียบนะครับ ตัวเรามันอิสระกว่าไง มันมีโอกาสมากกว่านะครับ ได้ปะเนี่ย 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 ulti สวนไปเลยเพื่อน โอเค ได้ตัวของทาจิมานะครับ นี่ แต่ว่าตัวที่ผมกลัวก็คือยอนนี่แหละ ไม่ไหวแล้วเพื่อนตอนนี้ไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้ว ต้องระวังตัวของคลิกซี่นะ <laughs> คือมันแรงมากนะครับ บอกเลยว่าถ้าตัวของฮายาเตะโดนคลิกซี่เข้าไปจุกพอสมควรนะ คือมันแรง แล้วมันก็มี เรียกว่ามี CC ที่ดีนะครับ ผมจะไม่ค่อยอยากบวกตัวของคลิกซี่เท่าไหร่ ถ้าเราแบบจังหวะเราไม่ได้นะ ยอนก็ต้องเข้าแบบจังหวะดีๆนะครับ เพราะว่า สู้ไม่ได้นะครับยอน มาแล้วมาแล้ว โอเค เดี๋ยวเราเพิ่มเลือดสักหน่อยนะครับ ตีมังกรให้ตายจะได้เลือดนะครับ อุ้ยได้ปะเนี่ย ตรงนี้นี่คือมันจะปรับใหม่เวลาที่ถึงจะเป็นศัตรูแต่ว่ามาอยู่ในวงก็จะได้เลือดเหมือนกันนะครับ แต่ว่าผมโดนคลิกซี่ไปไม่กี่นัดเกือบตายนะ เพราะว่ามันตัวเราเลือดมันน้อยไง โอ้โห เพื่อนโดน skill ของยอน อันนี้คือตายโง่นะครับ โอ้โห มันแรง มันจะปรับแรงกว่าแต่ก่อนเยอะนะครับ ฉีก็เป็นตัวที่เรียกได้ว่ามี damage นะ damage ก็มีเข้าได้ออกได้นะครับ มันสามารถพุ่งได้2รอบนะ ถ้า เงื่อนไขของ skill ulti ถ้าแบบพุ่งเขาติดกำแพงได้นะครับ มันจะพุ่งได้อีกรอบหนึ่งนะ ทำให้ติด stun ได้นะครับตัวนี้ hayate เป็นตัวที่เอาไว้เช็คพุ่มได้เป็นอย่างดีนะครับ เวลาที่เรายิงไปปั๊บ เวลาเขาอยู่ ในพุ่มเนาะ มันจะเป็นขี้สีขาวขึ้นนะครับ เป็น true damage ขึ้น แล้วก็ เรียกว่าอัพโซฟนะครับ เราก็จะรู้นะว่าเขาอยู่ในวงนะครับ แล้วก็มันจะมี skill passive อีกอย่างหนึ่งนี่ เดี๋ยวมันจะขึ้นรอบตัวนะ เวลาที่เราอยู่ใกล้ๆเขานะครับ ก็คืออยู่ในโหมดพร้อมสู้นะ นี่เห็นป่ะนี่มันจะขึ้นวงเหลืองๆนะครับ เวลาที่เราอยู่ในสถานะพร้อมสู้นะครับ ถ้ายังเข้าไม่ได้ปั๊บเราก็เน้นเคลียร์ creep ไปก่อนนะครับ บอกเลยว่าตัวของ hayate มันเป็นตัวที่แบกได้นะครับ โอ้โห เพื่อนเข้าไปแล้ว เพื่อนเข้าเหรอ เพื่อนเข้าก็เข้า โอเค เข้าก็เข้าวะ โอเค ได้2เลยนะเพื่อน แต่ว่าจังหวะนี้ไม่ไหวแล้วครับ ต้องถอยนะ ผมใช้เป็น Recovery Plus มาบางทีมันอาจจะลดการกลับบ้านได้เป็นอย่างดีนะครับ แล้วก็เป็นออกบิวเป็นไอเทมของตัวของทารอนนะครับ มันจะมีดูดเลือดหน่อยนะครับ แต่รอบนี้ไม่น่ายื้อได้นะเพื่อน ต้องยอมอ่ะ เห็นปะ มัน เขาเข้ามาขนาดนี้บางทีถ้าเราเข้าไปยืน อาจจะเสียทั้งชีวิตแล้วก็เสียทั้งป้อมฟรีๆไปเลยนะครับ ก็ต้องยอมเสียอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ มันอิสระอย่างหนึ่งก็คือในเรื่องของการดันคนเดียวดันได้นะครับ แล้วก็เวลาที่เขาเข้ามาไล่เราเรามี skill หนีถึง3 skill ไงก็คือ skill flicker skill 2แล้วก็ skill ulti นะครับ ใช้หนีได้นะครับ ไปทันปะเนี่ย บางทีต้องระวังในเรื่องของสู้ในที่แคบนะครับ ถ้ายอนแบบมันปล่อย skill ulti มา บางทีมันหนีจากวงไม่ได้ไง แต่ว่ายอนเขาก็ต้องแบบบางทีก็ต้องยอมแบบ ก็คือยอนคนที่เล่นยอนคือจริงๆต้องมั่นใจมากๆนะครับ ว่าทีมสามารถช่วยเหลือได้นะครับ เป็น carry ที่เรียกได้ว่า damage แรงที่สุดในเกมนะครับ แต่มันคือ carry ขาตายนะครับ ประมาณนี้แหละ มันก็เลยแบบมีข้อดีข้อเสียต่างกัน แต่บอกเลยว่า damage แบบของยอนนี่แบบสุดมากๆครับ มันแรงแรงสุดๆ คือลูดทีอะ hayate น่าจะหายไปครึ่งหลอดนะ แต่ถ้าแบบยืนสู้กันดีๆเนี่ยสู้ hayate ไม่ได้นะครับ เพราะ hayate มันมีความพิ้วกว่าไง เอาดิเอาสิเอาสิเอาสิ ก็พยายามเก็บ wave creep ให้มันได้นะเพื่อนนะเห็นปะ wave creep ด้านข้างนี่ ถ้าเราเก็บ wave creep ได้ก็จะโอเค อุ้ยอุ้ยเดี๋ยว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 เกือบตาย โอ้โห มัวแต่จะดู set item เปลี่ยนของนะครับ จริงๆควรจะเก็บใน กดในป่านะ เขาจะได้ไม่เห็นเรานะครับ อ่ะผมโยกหลบ skill ulti สักหน่อยนะ โอเค เดี๋ยวกลับไปเติมเลือดก่อนนะครับ แล้วก็ เราก็มาลุยเลนกลางต่อนะครับ ป้อมเลนกลาง เพราะว่าเวลาที่เขาเก็บส่วนมากเขาจะเก็บป้อมซ้ายขวาก่อนบนล่างอะไรประมาณนี้ แล้วก็ค่อยมาไล่ตรงกลางไปเรื่อยๆนะครับ ในเรื่องของการเอา dark หรือว่าเอามังกรจริงๆถามว่าเอาฝั่งไหนดีกว่า เขาก็ไม่ได้ fix เท่าไหร่นะแต่ถ้าแบบเล่นสายดันก็เอาตัวของ dark ครับ แต่ว่า ถ้าเอาเป็นในรูปของ หาเงินมังกรจะดีกว่านะครับ เพราะมันได้ buff ได้อะไรด้วยนะครับ เพื่อนๆดูสิคือแบบ โอเคเราก็เน้นในเรื่องของเอาอันนี้นะครับเพื่อนๆเน้นในเรื่องของการ ตีป้อมไปก่อนนะครับ โอ้โหมันเดี๋ยว จังหวะนี้ โอ้โหโดน skill นัดสุดท้ายนะครับ ป้อมตีนะครับ อ่ะจังหวะนี้คือผมพลาดเองด้วยแหละ ก็เลยตายนะครับ จริงๆบางทีมันก็ต้องอยู่ด้วยว่าควรเข้าหรือไม่ควรเข้านะครับ แต่มันเข้าไปแล้วมันก็ทำอะไรไม่ได้นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาเริ่ม fight ใหม่นะ ต้องระวังอย่างหนึ่งนะเพื่อนนะ เพราะว่าฝั่งเขาเป็น carry 2นะครับ แล้วก็เป็น carry late ด้วยนะครับ บอกเลยว่า เราเสียเปรียบนะครับ ถ้ายื้อไปถึง late game เพราะฉะนั้นแล้วจะต้องรีบเก็บป้อมนะครับ ยอนนะบางทีเสีย3ทางมันยังพลิกได้เฉยนะครับ มันก็เลยเป็นอีกตัวหนึ่งที่เรียกได้ว่า โหดมากๆในช่วงของ late game นะครับ ยอนจะเหมาะกับตัวของซิปมากๆนะ เพราะซิปมันสามารถปกป้องได้นะครับ ถ้าเราแบบไม่ คิดอะไรมากตอนต้นเกมมาแบน2ตัวไปเลยแบนตัวอาญากับซิปไป2ตัวนี้ก็คือ น่าจะตัดปัญหาได้หลายๆอย่างนะครับ แต่ถ้า2ตัวนี้หลุดปั๊บโอ้โหแบบอิสระมากเลย บางทีเขาจะแพ็คมาเป็น อาญาทาร่าครับ คือแบบคอมโบนรกแตกที่เขาแบบเล่นๆกันนะครับ ก็คือโดนกับตัวแล้วแหละ คือแบบมันยื้อแล้วก็ไล่แบบโอ้โหไล่แบบสุดโหดนะ อุ้ยอุ้ยได้ปะเนี่ย โอ้โห ไม่ได้ด้วย เอาอีกแล้ว ผมจังหวะนี้ตายโง่นะครับ เอาอีกแล้ว ยอน ยอน นั่นไง ผมว่าแล้ว ยอน คือยอนมันลูดแรงนะ บางทีถ้า skill หมดปั๊บเข้าถึงตัวเขาไม่ทัน มันลูดกลับคืนมาคือจุกนะครับ จุกมากถึงตายได้เลยนะ ยอนมันสามารถลูด ระยะนอกป้อมได้นะครับ มันก็เลยเป็นอีกตัวหนึ่งที่โหดนี่แหละ ยอนเขาจะแพ้จังหวะแบบที่เราแบบโถมเยอะๆนะครับ ฮายาเนี่ยคือสวนเข้าไปได้เลยนะครับ ในจังหวะของ ที่ยอนแบบมันลูดตีแบบอะไรแบบนี้ อยู่ที่ว่าทีมทำจังหวะให้แบบไหนมากกว่านะ เดี๋ยวเราก็ดูกันไปเรื่อยๆนะครับ แต่ว่ามันตัวของ hayate มันมีทั้งขี้ขาว แล้วก็ขี้ปกตินะครับ ยิงใครพวกแท้งพวกอะไรให้เขาเจ็บจัดๆนะครับ เขาจะได้แบบยืนโซนพื้นที่ด้านหลังไม่ได้นะครับ แต่ว่ามันต้องระวังตัวของคลิกซี่อีกตัวหนึ่ง ตอนนี้คือผมต้องระวังคลิกซี่นะครับ แล้วก็เนี่ย ตัวของไอ อะไรนะ carry เขานี่อีกตัวหนึ่งครับ ลืมชื่อ เห็นปะคิกซี่คือมันแรงมากเลยนะ โอ้โห เกือบตาย ไม่ เพื่อนๆดูสิ คือแบบถ้าเขาจังหวะได้เนี่ย คือเราถึงตายได้เลยนะ ตัวของคลิกซี่คือมันแรงมากนะครับ โอเค อีกตัวหนึ่งก็คือเราผมต้องระวังทอนด้วยไง ทอนกิ้งยิงมา กิ้งแล้ว สไลด์ยิงมาเนี่ยคือเจ็บพอสมควรนะครับ แต่ว่าตัวอื่นนี่คือเราสามารถแก้เขาได้สบายๆนะครับ พวกเอมิลี่ พวกตัวของทาจินะครับ เพื่อนเพื่อนดูสิครับ ยอนรูดนะครับ เจ็บมากๆนะครับ หน้าที่เราคือบางทีมันต้องไขตัวของทาจิกับตัวของเอมิลี่ออกให้ทีมไง มันจะได้แหวก ทีมเราจะได้แหวกไปด้านหลังได้นะครับ หน้าที่ผมก็คือผมต้องไขเพื่อให้แบบเขาเหลือเลือดน้อยๆ เขาจะได้วิ่งกลับแล้วมันจะได้ไม่มีตัวยืนโซนให้กับทีมเขาด้านหลังนะครับ อันนี้คือปัญหาใหญ่นะครับ แต่โชคดีหน่อยที่รอบนี้เขาเอาเป็นตัวของอะไรนะ นี่ครับ เมดเราก็เป็นเมดระยะไกลนะครับ ที่สามารถโป๊กจากระยะไกลได้นะครับ โอ้โห เข้าไปแบบนี้ก็เรียบร้อยสิเพื่อน ไม่ไหวนะครับ จังหวะนี้ ตาย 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 อย่าพึ่ง โอ้โห ไม่ไหวนะ เลือดเท่านี้โดนทีเดียวผมปิวแน่นอนนะครับ กาลีขนาดว่า skill ระยะไกลช่วยแต่ว่ามันก็ยังไม่เพียงพอนะครับ ถ้าจะเจอตัวของฝั่งเขาที่มันแรงๆนะ เห็นปะฝั่งเขาโดนผมไคก็เจ็บพอสมควรเพราะผมตีเป็น true damage ไง ตัวนี้ไม่จำเป็นต้องออกเป็นอันนี้ก็ได้นะ โอเคเห็นปะบางทีผมได้จังหวะผมก็โดดเข้าไปแล้วผมก็โดดออกมานะครับ hayate ไม่จำเป็นต้องออกมุรามาสะก็ได้นะ เพราะว่ามันมีขี้ขาวอยู่นะครับ บางทีเขาก็หยอดเป็นนี่แหละคลิปซันติกับสลิกสติง2ชิ้นนะครับ คู่กันนะครับ แบบรีดคลิปออกมาเรื่อยๆนะครับ เกือบนะเพื่อน ทอนมันแรงพอสมควรนะเนี่ย อยากเข้าแต่ผมไม่มีเลือดไง ยอนเนี่ยตัวแสบเลย ต้องระวังนะครับ ถ้าผมจัดการยอนได้นี่ damage เขาจะหายไปเยอะมากเลยนะ อุ้ย ทาจิ ทาจิ มันในดักพุ่มมีแล้ว โอเค ไล่เขาได้ เดี๋ยวเราก็เอา ก็สเลเยอร์ไปเลยนะครับ สเลเยอร์จะมีทั้งหมด3ร่างนะเพื่อนนะ ร่างตอน 15 นาทีนี่คือแข็งแกร่งสุดๆแล้ว เรียบร้อยครับ นี่ตัวที่ผมต้องระวังก็คือ <laughs> คลิกซี่นี่แหละ โอ้ skill มาทีนี่แบบจุกมากนะ คือมันแรงมากนะครับ เดี๋ยวดูดเลือดกับคีปป่าคืนก่อน เห็นปะ กาลีมัน skill โซนพื้นที่ไปได้ไง เพื่อนแรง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  ไปเพื่อนเลยวะ ตัวของ God Slayer หายอย่างเร็วนะครับ ดูดเลือดคืนสักหน่อยนะ พอช่วงของ late game hayate ตีแป๊บเดียวก็เลือดเต็มนะครับ ได้ปะเนี่ยป้อมไม่ได้ ไม่ได้นะครับ โอ้โหเพื่อนโดนทีเดียวครับ เลือดหายอย่างเร็วนะครับ นี่ต้องระวังเพื่อนระวังตัว skill ulti ของยอนนะ สังเกตดีๆนะเพื่อนนะวงมันที่แบบมันลอยมานะครับ เดี๋ยวผมต้องหาจังหวะสวยๆในการเข้าตัวของยอนนะครับ โอเคเพื่อนเราไปโซนพื้นที่ด้านบนให้ โหเขามาทันเว้ย ได้ปะเนี่ย โอเคได้ป้อมอยู่นะ ดันขึ้นหลายๆทางพร้อมกันนะครับ เราจะได้แบบ หาจังหวะขึ้นป้อมได้นะครับ มันต้องแบบเล่นหลายๆกลยุทธ์นะ เอาแล้ว เข้าไม่ได้นะครับตอนนี้ ผมขอบัฟแดงกัน โอเค เดี๋ยวไปเอาด้านล่างก็ได้นะครับ ตอนนี้ก็ไอเทมครบแล้วแหละ อยู่ที่จังหวะมากกว่านะครับ ใครจังหวะดีกว่าก็ได้เปรียบนะครับ ตีพวกคีพวกอะไรไปหาเลือดหาเงินไปก่อนนะครับ โอเค ทีนี้เราต้องทำเวฟนะ ขึ้นทั้ง3ทางนะครับ โอ้เพื่อนไปแล้ว2ตัว จังหวะนี้ไม่น่าได้นะครับ จังหวะนี้ไม่ได้ ไม่ได้ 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 ดีนะผมมีตัวของบัฟแดงนะครับ สโลว์ศัตรูได้นะ จะได้กาลีอีกคนหนึ่งที่เข้ามาช่วยเคลียร์คลิปนะครับ เคลียร์เวฟออก ไม่ทันนะครับ หายไปแล้วป้อมหนึ่ง ได้ปะเนี่ย ไล่ได้ปะเนี่ย โอ้เพื่อนเดี๋ยวเติมเลือดก่อนนะครับ คือมันไม่ไหวไง เดี๋ยวผมต้องหาจังหวะพลิกดีๆพลิกสวยๆนะครับ นี่ไงอาจจะได้จังหวะนี้อาจจะได้นะครับ จังหวะนี้ จังหวะนี้ โอ้โหแลกกับป่านะครับ ถามว่าคุ้มไหมก็ไม่คุ้มเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าผมยังเหลือตัวของตายเกิดนะครับ จังหวะนี้เราเสียเปรียบไปนะ 3-2 3-4นะครับ เนี่ยถ้าผมจัดการยอนได้นี่ น่าจะเห็นอะไรแบบดีๆขึ้น อุ้ย ยอนเพื่อนยอนยอนยอนไม่มีตัวกันด้วย ยอนไม่มีตัวกัน ยอนไม่มีตัวกันด้วยจังหวะนี้ จังหวะนี้ จังหวะนี้เรียบร้อยเพื่อนยอนตาย ยอนตายครับ จังหวะนี้ยอนตายแล้ว ยอนตายแล้ว เนี่ยผมมี buff แดงด้วยนี่ ถ้ามี buff แดงบอกเลยว่า เอมิลี่ขนมอะครับนี่ เห็นปะ โอเคเพื่อนตาย4นะครับ ได้จังหวะสวนแล้ว ตอนนี้เรา 5-1 นะครับ เนี่ยจบได้เลยจังหวะนี้ เห็นปะ ถ้าแบบได้จังหวะพลิกสวยๆนี่ ก็ชนะได้นะครับ ทาจิ ทาจิ โอ้โห โดน skill ปัด true damage ทีเดียวหายนะครับ ทาจิ skill ทุก skill ของมันเป็น true damage หมดนะครับ โอเค แต่ไม่ใช่ปัญหานะครับ จบได้นะครับ creep เข้าพอดี อ่ะ โอเคครับเพื่อนๆ ก็จบแล้วนะครับ วันนี้เป็นคลิปแนะนำมาทางการเล่นเบื้องต้นของตัวของ hayate นะครับ ที่เรียกได้ว่าเราก็เป็น the แบกนะครับ ในรอบนี้สามารถพลิกสถานการณ์จากเสียเปรียบมากๆ มาเป็นเอาชนะได้นะครับ เห็นปะก็ได้เป็น MVP มาด้วยนะครับ รอบนี้ อ่ะ ถ้าชื่นชอบก็รบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆนะครับ มีคอมโบเด็ดๆหรือมี trick อะไรดีๆ สามารถแชร์เข้ามาได้นะครับเพื่อนๆ สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลากันไปก่อน เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ ว่าจะเป็นคอมโบฮีโร่ตัวไหนนะครับเพื่อนๆ วันนี้ไปแล้วนะครับเพื่อนๆ สวัสดีครับ เห็นปะโอ้โห ไปแล้วครับเพื่อนๆ สวัสดีครับ